มื้อนี้ก็ไปเที่ยวภูผาผึ้งค่ะ หม่องเที่ยวหม่องเนี้ย ค่าขึ้นถ้าเป็นคนไทยผู้ใหญ่ 30 บาท เด็กน้อยจำบ่ได้ 20 บาทมั้งค่ะ แต่ว่าคันเป็นต่างชาติก็ประมาณ 200 บาท ซึ่งตั๋วขึ้นน่ะ จะเป็นตั๋วที่รับเฉพาะเงินสดเนาะจ้ะ บรรยากาศการขึ้นไประยะทางก็ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ขึ้นไปก็สิมีหม่องชมวิวต่างๆ ค่ะ ส่วนหลายที่ขึ้นไปอยู่เนี่ยก็คือเฮาสิไปเบิ่งหินกันค่ะ แล้วก็บรรยากาศภูเขาวิวงามๆ อยู่ใกล้ๆ บ้านเฮา อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา เริ่มมาทยอยมาหลายค่ะ ตอนนี้ พักเมื่อยกินน้ำจักหน่อยแล้วนั่งชมบรรยากาศกัน ไปหาเก็บภาพงามๆ มาให้เพื่อนๆ เบิ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เฮาได้ขึ้นไปแล้วค่ะ เต้นใส่จักหน่อยเนาะ เต้นอยู่เทิงหน้าผา <laughs> เก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้ ไว้ถ้าเบิ่งว่าเจ้าของได้มาหม่องงามๆ อยู่ใกล้บ้านเฮา ซึ่งก็บ่ไกลคักค่ะ